เปลี่ยนกระถางกระบองเพชร ปรุงดินเองด้วยค่ะ โห น่าสงสาร อึดอัดขนาดนี้ดูสิคะท่านผู้ชม การเปลี่ยนกระถางกระบองเพชร และวิธีการปรุงดินเอง เพื่อช่วยทำให้กระบองเพชรโตไวสวยงามและมีค่าค่ะ กรณีไม่ได้ซื้อดินปลูกกระบองเพชร แต่ต้องช่วยชีวิตกระบองเพชรด่วน แล้วจะทำอย่างไร มาดูกันเลยค่ะ เราก็ไม่ง้อนะคะ เพราะว่าเราสามารถผสมดินหรือว่าปรุงดินปลูกด้วยตัวเองได้ค่ะ หลักการของการปลูกกระบองเพชร ก็คือเขาชอบความร่วนซุย ไม่ชอบน้ำขังค่ะ ดังนั้นส่วนผสมจึงควรเป็น ดินก้ามปูร่อนค่ะ ขุยมะพร้าวร่อนค่ะ ทรายหยาบ ปุ๋ยคอก ถ่านไม้บด แกลบดำ ปุ๋ยละลายช้า หรือใครจะใส่ยากันเชื้อราลงไปก็ได้ค่ะ อาจปรับลดตามสะดวกที่มีนะคะ หรือใครชอบวิธีการซื้อดินสำหรับปลูกกระบองเพชรหรือว่าแคคตัส ที่มีขายกันอยู่ทั่วไปก็ได้นะคะ แต่ดินที่ปรุงเองเนี้ยก็ใช้ได้ผลดีเช่นกันนะคะ เพราะแคคตัสโตไวและสวยมากๆค่ะ เมื่อนำส่วนผสมดังกล่าวมารวมกันแล้วนะคะ อย่าลืมคลุกเคล้าผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีก่อนนะคะ จากนั้นก็นำดินที่เราปรุงได้ที่แล้วอะค่ะ มาเตรียมปลูกกันเลยค่ะ โดยการเลือกกระถางใหญ่สักหน่อยนะคะ เพราะว่าแคคตัสชนิดนี้มีชื่อว่า ดาวล้อมเดือนค่ะ เขาจึงพร้อมมากๆที่จะออกลูกรอบๆต้นแม่ ไม่หยุดจนเต็มกระถางกันเลยทีเดียวนะคะ อีกทั้งเรายังสามารถนำตัวลูกนะคะ ไปแยกเพื่อขยายพันธุ์ไปปลูกได้นะคะ วิธีนำต้นแคคตัสดาวล้อมเดือน ออกจากกระถางเก่าไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าแน่นมากค่ะ กลัวเขาจะบอบช้ำเป็นแผลด้วยค่ะ กลัวหนามตำมืออีกด้วย เพราะฉะนั้นควรทำด้วยความระมัดระวังนะคะ ค่อยๆเซาะเบาๆค่ะ อย่าลืมใส่ถุงมือกันหนามด้วยนะคะ หรือใช้ผ้าหนาๆคอยประคองเขาออกมาค่ะ เพราะหากเขาเกิดมีแผลขึ้นมานะคะ อาจจะติดเชื้อแล้วทำให้แคคตัสเราเน่าได้ค่ะ และที่สำคัญก็คือ จะไม่สวยมีตำหนิหมดราคากันพอดีค่ะ ถ้าเปลี่ยนกระถางแล้วได้ต้นแม่ต้นลูกเต็มกระถางแบบใหญ่ๆสวยๆ ราคาหลายบาทเลยนะคะ เมื่อนำต้นแม่แล้วก็ลูกๆทั้งหลายของแคคตัสดาวล้อมเดือนนะคะ ออกมาวางลงในกระถางใหม่ได้แล้วนะคะ ก็จะค่อยๆเติมดินลงไปค่ะ ด้วยการใช้ช้อนนะคะสำหรับตักดินค่ะ เพื่อไม่ให้ดินติดอยู่บนต้นแคคตัสนะคะ ถึงขั้นต้องหาพู่กันสำหรับปัดต้นไม้นะคะ มาปัดดินออกเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่า sarathai เผลอทำดินหกลงบนต้นแคคตัสค่ะ เอาออกยากมากเลยนะคะ รดน้ำก็ไม่ออกค่ะ เพราะว่าต้นกระบองเพชร แคคตัสที่มีชื่อว่าดาวล้อมเดือนนี้นะคะ เขามีหนามค่ะ ไม่เหมือนต้นไม้ชนิดอื่นๆนะคะ ที่รดน้ำแล้วดินก็จะหลุดลงไปง่ายๆ แต่สำหรับแคคตัสเนี่ยนะคะ เศษดินหลุดยากมากค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ทำการรดน้ำให้ชุ่มค่ะ แล้วก็นำเขามาวางในที่ที่มีแสงแดดตอนเช้าส่องถึงนะคะ ถ้าให้ดีนะคะ ควรจะวางในที่โปร่ง ให้ก้นกระถางมีอากาศถ่ายเทได้นะคะ จะงามค่ะ แล้วจะทำการตกแต่งกระถางให้สวยงาม ด้วยการนำหินต่างๆ มาใส่แล้วก็ประดับด้วยสัตว์น่ารักน่ารักที่ใช้สำหรับจัดตกแต่งสวนนะคะ เพื่อมาแต่งเพิ่มความสวยงามก็เลิศเลยนะคะ เพียงแค่นี้ก็ได้แคคตัสตะบองเพชร ที่เรียกว่าดาวล้อมเดือน ที่แสนสวยมหัศจรรย์จนตะลึงค่ะ รอคอยเมื่อถึงเวลาถึงอายุเธอก็จะออกดอกสวยๆมาให้ชื่นชม แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่รับชม โปรดกดติดตาม sarathai ค่ะ สวัสดีค่ะ